ซูโม่กิ๊กงานงอก โดนชาวเน็ตจวก แซะเจ็บตกยุค เกิดเป็นประเด็นดราม่าเดือดสนั่นทวิตเตอร์เมื่อมีผู้ใช้รายหนึ่งแชร์คลิปช่วงหนึ่งของรายการหัวท้ายตายก่อน ซึ่งพิธีกรอย่างซูโม่กิ๊กได้ถามทอมอิสราหนึ่งในแขกรับเชิญรายการดังกล่าว ว่าจะโทรหาใคร ด้านทอมตอบว่าโทรหารุ่นน้องที่เป็นครีเอทีฟรายการหนึ่ง จากนั้นซูโม่กิ๊กถามต่อไปว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ทำเอาทอมถึงกับอึกอักที่จะตอบ ก่อนซูโม่กิ๊กจะพูดว่าอยู่กึ่งกลางยังเลือกชีวิตตนเองไม่ได้ว่าจะไปด้านไหนดี ในขณะที่ทอมเผยว่า แล้วแต่เขาจะโตทางด้านไหน แล้วเราก็สนับสนุนเขาครับ จนซูโม่กิ๊กหัวเราะออกมาและพูดว่า แล้วแต่เขาจะโตไปด้านไหน ใช้คำว่าเราจะสนับสนุนเขาเต็มที่ แต่งานนี้โลกทวิตเตอร์กลับไม่ขำด้วย จวกยับซูโม่กิ๊กว่าไม่สมควรพูด คนที่เป็น แอล จี บี ที คิว บวก คือคนที่ยังเลือกชีวิตตัวเองไม่ได้ว่าจะไปทางไหนดี การกระทำแบบนี้เป็นการเหยียดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และมองคนอื่นต่ำกว่าตัวเอง ตามไม่ทันโลกปัจจุบันที่พัฒนาความคิดไปไกลมากแล้ว พร้อมแซะเจ็บเหมือนคนตกยุค ถ้าสังเกตสีหน้าของดาราท่านอื่น ทั้งจอร์จ นิกกี้ โดยเฉพาะตุ๊กกี้ดูเจื่อนมาก และไม่มีใครขำต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งมองกลับกันว่า ทอมอาจจะตอบแบบติดอ่าง แล้วพิธีกรต้องการให้บทสนทนามันลื่นต่อ เลยแกล้งแซว แต่การแซวมันทำให้บางคนสะดุดหู จะมีความคิดเห็นอะไรจากชาวเน็ตบ้างนั้น ไปดูกันเลยจ้า